เริ่มต้นด้วยการสังเกตว่าเนบิวลาแมงมุมแดงเป็นภาพที่งดงาม และเหมือนกับแมงมุมในห้วงอวกาศทำให้เราได้เห็นความสวยงาม และความอัศจรรย์ของจักรวาลอย่างชัดเจนกล้องอินฟราเรดใกล้ NIRCam ของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ JWST ได้ถ่ายภาพเนบิวลานี้อย่างเป็นอิทธิพลมันเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ และอยู่ห่างจากโลกของเราเป็นระยะไกลมากๆ มีรัศมีราว 3.6 ปีแสง และอยู่ในกลุ่มดาวคนยิงธนู Sagittarius ที่ห่างจากเราเป็นระยะ 12,420 ปีแสง เนบิวลาแมงมุมแดงหรือที่รู้จักในชื่อ NGC 6537 SO 590-1 และ LS 18021 ถึง 1950 เป็นเนบิวลาที่เกิดจากกระบวนการสิ้นอายุขัยของดาวฤกษ์มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ และสร้างความตกใจให้กับนักดาราศาสตร์และคนทั่วไปทั้งหมด กระบวนการสิ้นอายุขัยของดาวฤกษ์นี้เป็นกระบวนการที่น่าตื่นตาตื่นใจ และมีความสำคัญมากๆ ดาวฤกษ์จะขยายตัวกลายเป็นดาวยักษ์แดง ที่เย็นตัวลงและแกนกลางของมันจะยุบตัวลงอย่างรุนแรงทำให้แก๊สบริเวณเปลือกนอกแตกตัวเป็นไอออน และสิ่งที่เหลืออยู่จะเป็นเศษซากที่สวยงาม และมีรูปร่างหลากหลายกระบวนการนี้ใช้ เวลาประมาณไม่กี่หมื่นปีแต่มันทิ้งไว้ซึ่งเศษซากที่สวยงาม และมีความรู้สึกเหมือนกับการเจอกับอะไรที่มาจากอีกโลกอื่นๆ ภาพจากกล้องเจมส์เว็บแสดงให้เห็นตำแหน่งของดาวฤกษ์บริเวณใจกลางที่ส่องสว่างสีแดงแต่ถ้าเราใช้กล้องที่มีข้อมูลช่วงแสงที่ตามองเห็น Optical ดาวฤกษ์นี้จะแสดงและส่องสว่างเป็นสีน้ำเงินกล้อง NIRCam ที่มีความไวต่อแสงอินฟราเรดสูงทำให้สามารถเห็นดาวฤกษ์รวมถึงกลุ่มแก๊ส และฝุ่นร้อนบริเวณใจกลางเป็นสีแดงได้ ซึ่งทำให้เราได้เห็นความงดงาม และความสวยงามของเนบิวลานี้อย่างชัดเจน นักดาราศาสตร์คาดว่าแก๊สและฝุ่นร้อนบริเวณใจกลางของเนบิวลานี้มีโอกาสที่จะก่อตัวเป็นโครงสร้างดิสรอบใจกลาง และคาดว่าจากโครงสร้างคล้ายนาฬิกาทราย และลักษณะโครงสร้างของแก๊สที่ไหลออกสู่ห้วงอวกาศบ่งบอกว่า บริเวณใจกลางของเนบิวลาอาจไม่ใช่เพียงดาวฤกษ์ดวงเดียว แต่อาจจะเป็นระบบดาวคู่ทำให้เราได้เห็นความสวยงาม และความอัศจรรย์ของจักรวาลอย่างชัดเจน ภาพของเนบิวลาแมงมุมแดงความละเอียดสูงจากกล้องเจมส์เว็บยังเผยให้เห็นกลุ่มสสารที่พุ่งออกจากใจกลางทั้งสองฝั่งเป็นเส้นใยแก๊สที่ยื่นออกมาจากใจกลางคล้ายกับขาของแมงมุม และสสารเหล่านี้เปล่งแสงสีน้ำเงินจากโมเลกุล H2 ที่ประกอบด้วยอะตอมไฮโดรเจน 2 อะตอมทำให้เกิดโครงสร้างคล้าย ฟองอากาศที่โป่งออกเป็นเวลาหลายพันปี ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ และสร้างความตกใจให้กับนักดาราศาสตร์และคนทั่วไปทั้งหมด แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่สิ้นสุด ภาพยังเผยให้เห็นว่าแก๊สยังคงไหลออกจากศูนย์กลางของเนบิวลาและโครงสร้างคล้ายตัว S ที่มีสีม่วงบริเวณใจกลางแสดงถึงอะตอมของเหล็กที่แตกตัวเป็นไอออน Ionized Atoms ซึ่งบ่งบอกว่ามีกระแสลมดาวฤกษ์ที่พุ่งออกจากใจกลางของเนบิวลาและชนเข้ากับเปลือกสสารที่ขยายออกสู่อวกาศก่อนหน้านี้ทำให้เกิดโครงสร้างระลอกคลื่นที่เห็นในภาพ และนี่คือสิ่งที่นักดาราศาสตร์คิดว่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าตื่นตาตื่นใจ จะเป็นอะไรถ้าเนบิวลานี้เป็นระบบดาวคู่ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับโลกของเรา จะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นในระบบของเรา ทำไมเนบิวลานี้จึงมีโครงสร้างที่คล้ายกับแมงมุม มีความเป็นไปได้อะไรบ้างที่เราไม่รู้ นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าตื่นตาตื่นใจทำให้เราได้เห็นความอัศจรรย์และความงดงามของจักรวาลอย่างชัดเจน ทำไมเราไม่พยายามไปสำรวจและเรียนรู้เพิ่มเติม ทำไมเราไม่พยายามไปค้นหาคำตอบในเรื่องที่นี้ คุณคิดอย่างไร คุณมีความคิดเห็นอะไรไหม มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย